แบงก์ชาติและภาคธนาคารมุ่งมั่นที่จะให้ภาคการเงินมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการปรับตัวของภาคธุรกิจไทยไปสู่ความยั่งยืน ในงาน Financing the Transition การเงินเพื่อการปรับตัวสู่ความยั่งยืนของภาคธุรกิจ ธนาคารพาณิชย์ทั้ง 8 แห่งได้เข้าร่วมนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์ธุรกิจ ให้สามารถปรับการดำเนินธุรกิจให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาดูกันว่าแต่ละธนาคารและผู้ประกอบการมีแนวคิดที่จะผลักดันเรื่องความยั่งยืนให้สำเร็จได้อย่างไรบ้าง
ผมคิดว่าเรื่องของ climate change นะครับหรือความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเห็นอย่างชัดเจนว่ามาเร็วกว่าที่คาด และเราก็ยังปรับตัวช้ากว่าที่คาดมากนะครับ แล้วภัยอันนี้เราต้องเข้าใจทั้งปัจจัยภายนอกคือการเปลี่ยนแปลงของกติกาโลก เพื่อให้เราปรับได้เร็วขึ้น และการเปลี่ยนแปลงของกติกาภายใน โดยเฉพาะกฎหมายใหม่ๆที่จะออกมาในประเทศเนี่ยที่ทำให้ภาคเศรษฐกิจเนี่ยต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อให้รับมือกับภัยนี้ได้อย่างทันท่วงทีครับ สองเรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกก็คือการให้ลูกค้าของสถาบันการเงินเนี่ยเข้าใจถึงภัยนี้ แล้วก็สามารถที่จะเตรียมตัวปรับตัวรับมือได้ทัน เรื่องที่2ก็คือการหาแหล่งเงินทุนและผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะลงทุนปรับตัวให้สามารถยังแข่งขันได้ภายใต้กติกาใหม่ๆภายใต้บริบทใหม่ที่เราจะต้องร่วมมือช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือความตระหนักรู้ในภาพใหญ่ก่อนว่าสิ่งต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงในเชิงกติกาของโลกใบนี้เนี่ยคืออะไร เรื่องที่2คือ ทำอย่างไรให้สถาบันการเงินเนี่ยสามารถ ที่จะสื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่ลูกค้านะครับผู้ประกอบการว่าเขาจะต้องปรับตัวอะไรบ้างเพื่อให้สามารถยังแข่งขันได้ภายใต้กติกาที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่3ก็คือการลงรายละเอียดนะครับร่วมกับลูกค้าเหล่านั้นที่จะสร้างแผนการเปลี่ยนแปลงนะครับและท้ายสุดเลยคือการหาผลิตภัณฑ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินที่จะช่วยให้เขาสามารถลงมือทำได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาของวันนี้ที่เราจะร่วมกันทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นครับ
ทำเกี่ยวกับไม้เทียมนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นเคมีที่ลดเรื่องของความร้อนจากแสงอาทิตย์ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลก ปัญหาเช่นเรื่องของ climate change นะครับ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมาก คนทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้นะครับ พอดีหลังจากเข้ามาก็รู้สึกว่าตัวเองมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ในการช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ มีความคาดหวังนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะ ส่วนหนึ่งจากทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดทางธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ได้ มีส่วนช่วยในการให้ incentive นะครับสินเชื่อต่างๆที่คอย support วัสดุที่ช่วยในการลดโลกร้อนต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถอยู่ได้ และนอกจากนี้อาจจะให้ความรู้ต่างๆ ในการว่าทำอย่างไรนะครับในการลดเรื่องปัญหาเรื่องคาร์บอน ส่วนในทางรัฐบาลเองก็ตาม ถ้าบริษัทใดที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ ก็น่าจะมีการส่งเสริม อาทิเช่นการจัดส่งเสริมเรื่องการแสดงสินค้าในต่างประเทศ หรือในภายในประเทศที่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของผมเนี่ยสามารถอยู่ได้ ถ้ารัฐบาลช่วย support ในการโปรโมทสิ่งนี้ครับผม
Sustainability is crucial for business today because it significantly enhances competitiveness. Sustainability also helps us manage risks associated with climate change and regulatory changes. By adopting proactive measures, we can mitigate disruptions and maintain resilient supply chains. And moreover, sustainability builds trust and strengthens our reputation. Committing to sustainable practices allow us to attract loyal customers and secure stable investments. Financial institutions can play a pivotal role in driving sustainability forward. Krungsri is fully committed to promoting responsible transition together with MUFG as a leading financial institution representing Thailand. We are proud pioneers of wide variety of sustainable financial products in Thailand, mainly targeted for large corporate, but for SMEs, we have also introduced Krungsri SME Transition Loan, designed to support the adoption of sustainable practices. These products offer substantial loan limits and favorable interest rates, providing essential funding for projects that reduce pollution and embrace clean energy solutions. This ensures business resilience against the impact of climate change. I think in order to truly achieve sustainability, we need to look at the multiple aspects. The commitment from the top management to prioritize sustainability is very powerful for the entire organization. ESG consideration must be integrated into every process within the organization. Regular monitoring and reporting are also necessary for accountability and transparency. It is crucial to involve everyone, employees, customers, suppliers, and the community. And last but not least, continuous innovation is the backbone of sustainability. Investing in new technology to reduce environmental footprints and improve efficiency is essential for ongoing improvements and adaptation.
บริษัทของเราก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับ Air Care Car Care Home Care Pet Care ค่ะ เราต้องการที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขและมีชีวิตที่ปลอดภัยทำให้บริษัทของเราเนี่ยมุ่งเน้นแล้วก็มีความให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ESG ทางเราได้เริ่มทำ ESG แล้ว สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือว่าเราได้ลดต้นทุนค่ะ คือการทำ ESG คนส่วนใหญ่มักจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ แต่ในส่วนของทาง King Sela Group ของเรา เรามองเห็นว่าจริงๆ เป็นแนวทางในการ Rethink ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีความยั่งยืนโดยการลดต้นทุนต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาตลอดครึ่งปีก็คือได้ผลดีค่ะ ดีใจค่ะที่ทางแบงก์ชาติและธนาคารทั้ง 8 แห่งนะคะ ให้ความสำคัญและทางกรุงศรีเนี่ยก็คือได้ มีการกระตุ้นทางลูกค้าอย่างเราเนี่ยมาตลอดเหมือนกันนะคะ และให้ความสำคัญว่าจริงๆแล้วทางที่จะทำให้เรามีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตก็คือเราควรที่จะมีทำเรื่อง ESG ก็อยากให้ทางทั้งธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางธนาคารทั้ง 8 นะคะ ให้การสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับทางดอกเบี้ยพิเศษสำหรับโครงการที่จะทำไปสู่การลดต้นทุนต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ ESG อย่างถ้าเรื่องเกี่ยวกับ Carbon Footprint หรือว่าการที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบหรือ process ในการผลิต เพื่อใช้เทคโนโลยีในการเทคโนโลยีสะอาดอะค่ะพลังงานสะอาดมาทำก็อยากจะได้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนทั้งทางด้านวงเงิน แล้วก็ทางเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยพิเศษ
คือในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยค่ะมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทั้งโอกาสในการทำธุรกิจของบริษัทหรือของกิจการต่างๆ ซึ่งถ้าสามารถทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ธุรกิจเติบโตไปอย่างยั่งยืนด้วย อันนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นโอกาสเนี่ยถ้าเกิดเราทำไม่ได้ มันก็กลายเป็นวิกฤต แล้วก็กระทบธุรกิจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่จะต้องเริ่ม ตระหนักก็คือผู้ประกอบการเป็นคนแรกว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเวลานี้นโยบายต่างๆเนี่ยหรือกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ยเริ่มออกมาแล้ว ทั่วโลกนี่มีตั้งแต่ CBAM หรือ Carbon Tax หรือถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องพรบ Climate Change หรือ Thailand Taxonomy ซึ่งถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบ เสียลูกค้าเสียรายได้ หรือแม้กระทั่งเป็นค่าใช้จ่าย เช่น ค่าปรับหรือภาษีในเรื่องของคาร์บอนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบกำไรอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญของธุรกิจ แล้วก็ Ecosystem ทุกคนที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือกันค่ะ จริงๆ แล้วเราสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง อย่างในตอนนี้เนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนสินเชื่อตรงนี้เนี่ย1-2 แสนล้านบาท ก็จะมีตั้งแต่ว่าสินเชื่อเพื่อปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตเพื่อให้ไปสู่การลดคาร์บอนลงได้ หรือสินเชื่อ EV หรือสินเชื่อพลังงานทดแทน นอกจากนี้แล้วเนี่ยในวันนี้เองก็มีสินเชื่อธุรกิจเพื่อการลดคาร์บอนนะคะที่ร่วมทำกับธนาคารแห่งประเทศไทย หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ในเรื่องของการระดมทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Bond Plus Carbon Credit เพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมต่างๆ เราก็จะเห็นเพิ่มเติมมากขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Creative Climate Research Center ก็จะเป็นองค์กรที่รวบรวมองค์ความรู้ แล้วก็มีเครื่องมือที่จะเก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็คำนวณคาร์บอนเครดิตต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้ลูกค้ามีความเข้าใจวัดได้ แล้วก็เปลี่ยนผ่านไปได้ด้วยดีค่ะค่ะ อย่างแรกก่อนต้องผู้ประกอบการนะคะต้องมีความตระหนักรู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมีผลกระทบต่อตัวเองและสังคมอย่างไร แล้วเขามีความตั้งใจที่จะ transform นะคะ นอกจากนั้นแล้วองค์กรอีกหน่วย Key Success Factor อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาครัฐ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะต้องมีเรื่องนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ หรือแม้กระทั่ง incentive ที่กระตุ้นให้เขาสามารถเปลี่ยนผ่าน ธนาคารเอง สมาคมธนาคารเองก็มีส่วนสำคัญที่จะ ช่วยเหลือในเรื่ององค์ความรู้หรือ incentive หรือช่วยในการระดมทุน เพื่อให้ลูกค้าเปลี่ยนผ่านได้เช่นเดียวกัน
บริษัทเราผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติก จริงๆ ธุรกิจพลาสติกเราเนี่ยใช้พลังงานเป็นต้นทุนอันดับ 3 เพราะฉะนั้นใน 2-3 ปีนี้ที่ค่าไฟพุ่งเราก็มีการปรับตัวในการใช้พลังงาน เราก็เอาพวกพลังงานสีเขียวเข้ามาเช่นพวกโซล่าร์แล้วก็ทบทวนการใช้พลังงานของเราเนื่องจากเครื่องจักรที่เรามีอยู่ในกระบวนการผลิต มีตัวไหนที่มันล้าหลังเทคโนโลยีเราก็มีนำเข้ามีการลงทุนเพื่อลดต้นทุนในการใช้พลังงาน อยากเห็นเรื่องของรัฐบาลเป็นผู้นำในการออกกฎหมายหรือสนับสนุนเป็นเชิงระบบมากกว่า ก็ดูแล้วจริงๆ ตอนนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะจัดการในเรื่องที่ตัวเองได้ประโยชน์ เช่น ลดการใช้พลังงานนะครับ แต่สิ่งที่มันต้องรับผิดชอบกับสิ่งแวดล้อมมันมีอีกเยอะ เชื่อว่าถ้าเป็นการขอความร่วมมือต่อไปเรื่อยๆ มันผลสัมฤทธิ์มันจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายนะฮะเรื่องทำระบบ แล้วผมมองว่าทุกคนที่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นฐานเดียวกัน มันจะมีความเสมอภาคในการจัดการ ส่วนที่เป็นบรรจุภัณฑ์เรายังไม่ไปในการของเรื่องของไบโอ แต่เราไปในทิศทางของลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็เพื่อให้คุณภาพยังใช้เท่าเดิม เพราะก็เป็นการใช้วัตถุดิบที่ผลิตจากพลาสติกน้อยลงในบรรจุภัณฑ์ของเรา แต่เราก็จะลงไปในเรื่องของ R&D ว่าในการดีไซน์หรือวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยจะทำยังไงให้เราลดวัสดุได้ แต่ยังคงความแข็งแรงและการใช้งานที่เหมาะสมอย่างเงี้ยครับ